สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efin School เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ Indicator ที่เราจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า zigzag ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะใช้งานร่วมกับตัวโปรแกรม eFin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนนะคะสามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทางโบรกเกอร์เลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ indicator กันนะคะ โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือเลยค่ะ เลือกหัวข้อแรกนะคะ Add Indicator to New Panel นะคะ แล้วก็ไปที่หมวด General Indicator ค่ะ เห็น zigzag กันไหมเอ่ย อยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ ถ้าหาเจอแล้วก็คลิกซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ ตัว Indicator Zigzag นะคะ ก็เป็น Indicator ที่เอาไว้ใช้มองรูปร่าง แต่ตอนนี้เรายังมองรูปร่างอะไรไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่าของ zigzag ตรงนี้จะเป็นวงเล็บ สิบ สิบ ตัวนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ Indicator ตัวนี้พัฒนามาจาก Indicator ของตัวน่าจะเอาไว้ดูค่าเงินนะคะ ถ้าจำไม่ผิด พอดีตัวนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ มัน change เยอะ แต่พอนำมาใช้กับหุ้นทั่วไปนะคะ การที่หุ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเนาะนะคะ เราก็เลยจะปรับการตั้งค่านิดนึงนะคะ การปรับการตั้งค่าก็นำเมาส์ไปคลิกที่คำว่า zigzag ในกล่องได้เลยค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือก Indicators Property ค่ะ ปรับค่าตรงนี้สมมุตินะคะ เราปรับเป็นสองนะคะ เราจะแอบเห็นว่าด้านหลัง zigzag แล้วนะคะ เดี๋ยวปรับขนาดนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูรูปร่างเขานะคะว่าเขาประมวลผลมาจากสูตรไหนแล้วก็วาดยังไงนะคะ อ่านี่เพิ่มความหนาและเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่า Indicator Zigzag นะคะ ก็เป็น Indicator เพื่อใช้มองรูปร่างนะคะ แก้ปัญหาคนมองรูปร่างหุ้นไม่ออก บางทีเราเห็น pattern ธรรมดาเราอาจจะมองยากนิดนึงนะคะ แต่พอใส่ Indicator ไปแล้ว เรารู้ได้ทันทีเลยว่าหุ้นตอนนี้เป็นรูปร่างยังไงนะคะ zigzag ขึ้นหรือว่า zigzag ลงหรือว่า sideway นะคะ โดย Indicator Zigzag ก็คำนวณมาจากราคา close นะคะ เอาเฉพาะราคา close เลย แต่สังเกตไหมนะคะ พอคำนวณมาจากราคา close แต่พอ Indicator ตัวนี้วาดมันวาดจากราคา high ไปราคา low ราคา high ไปราคา low นะคะ อ่ะ ตอนนี้คือราคา high นะคะแล้วก็มาวาดอีกก็คือราคา low นะคะสังเกตไหมว่ามันเป็น high ไปเกาะที่ราคา high มาเกาะที่ราคา low เกาะที่ราคา high เกาะที่ราคา low นะคะการคำนวณของเขาจะคำนวณจากราคา close นะคะอ่าอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะนักลงทุนเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะเข้าใจว่ามันคือราคา high กับ low นะที่คำนวณไม่ใช่นะคะตัวนี้คำนวณจากราคา close อย่างเดียวนะคะแต่ว่าจาก low ไป high คำนวณจากราคา close แต่ว่าจาก low ไป high ไปเกาะ low กับ high นะคะความหมายคือยังไงตอนนี้เราปรับเปลี่ยนเป็น สองเปอร์เซ็นต์ และหมายความว่าหุ้นตรงนี้ถ้ามันลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะมันก็จะวาดทีหนึ่งแต่จังหวะนี้หุ้นขึ้นแต่ขึ้นไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว indicator ตัวนี้ก็ก็ไม่วาดนะคะถ้าขึ้นไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่วาดแถมยังลงต่อพอลงต่อมันก็จะเกาะตัวที่ต่ำสุดไปเรื่อยๆนะคะพอจุดนี้ขึ้นได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ มันก็วาดขึ้น แสดงและแสดงว่าเรารู้แหละว่าการที่หุ้นมัน zigzag นะคะมันขึ้นอยู่กับการนะคะเปลี่ยนแปลงของตัวเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไปนะคะจากราคา close อ่าโอเคแล้วก็รู้แล้วนะคะราคา close อ่าถ้ามันไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่วาดนะคะถ้าเราเปลี่ยนค่าน้อยมากเลยนะคะอย่างเช่นอ่าสมมติเข้าไปปรับค่าเหมือนเดิมอย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะหรือ ศูนย์จุดห้า อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกครั้งที่หุ้นเปลี่ยนแปลงไปขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคำนวณจากราคา close และเปลี่ยนแปลงไปถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็วาดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งค่าน้อยๆเส้น indicator มันก็จะ zigzag เยอะขึ้นนะคะ zigzag หรือว่าเปลี่ยนรูปทรงที่เร็วขึ้นนะคะ zigzag อย่างเงี้ยเร็วนะคะเมื่อสักครู่เราอาจจะเห็นว่าการที่หุ้นลงครั้งนี้แต่มันขึ้นตรงนี้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่วาดแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะวาดตลอดเลยนะคะ zigzag ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ก็มีผลนะคะในการเปลี่ยนรูปร่างเหมือนกันแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าคำนวณมาจากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับเปลี่ยนเรารู้ว่ามันอิงจากราคา close นะนะคะเราอาจจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับหุ้นตัวที่เราดูอยู่เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวเดินทางไม่เหมือนกันนะคะการที่เราจะดูในภาพใหญ่ๆแล้วออกเราอาจจะปรับตัวค่าตรงนี้ให้มากขึ้นตามด้วยก็ได้นะคะถ้าเราดูภาพใหญ่ indicator ตัวนี้มันเหมาะอ่ามันเอาไว้ดูแหละนะคะเอาไว้ดูรูปร่างสำหรับคนที่มองรูปร่างไม่ออกแล้วก็มีการประยุกต์ใช้งานด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนก็ส่วนมากเลยนะคะตัว indicator zigzag นะคะก็มีคนที่เอาไป เอาไปประยุกต์ใช้งานร่วมกับตัว Elliott Wave นะคะ หรือว่าใช้ดูรูปร่างนะคะที่เขาเรียกกัน pattern สามเหลี่ยม ascending descending นะคะ หรือว่า head and shoulder อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เอาไว้มองรูปร่างนะคะ ให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตามจริงก็เอาไว้ดูรูปร่างแหละ แต่ว่าส่วนการประยุกต์ใช้งานตอนนี้ก็หลากหลายรูปแบบ บางท่านก็เอาไปกำหนดจุดที่จะเอาไว้ตีเส้น trend line เพราะว่ามีปัญหามากเลยใช้งานเส้น trend line ไม่รู้ว่าจะจิ้มตรงนี้ดีไหม หัวตรงนี้ดีไหมนะคะ ท้ายตรงนี้ดีไหม แท่งนี้ดีไหมนะเผื่อบางทีเราตีไม่เราไม่รู้ว่าเราจะตีตรงไหน แต่พอเรามี pattern ชัดเจนแล้วเราก็จะเห็นจุดนะคะ ฐานตีจากฐานไปฐาน ฐานไปฐาน ฐานไปฐาน หรือจากตีจากยอดไปยอด ยอดไปยอดอย่างนี้เราก็จะเห็นมุมแล้วก็กำหนดนะคะ pattern หรือว่ามุมนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผ่านการใช้งานตัว indicator zigzag นั่นเองค่ะ อ่านี่ก็สามารถประยุกต์ใช้หลายแบบเลยเนาะสำหรับตัว indicator zigzag นะคะ แต่พื้นฐานเขาแล้วก็เอาไว้ดูรูปร่างนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาบอกสูตรการว่าที่มาของมันนะมาจากราคา close นะคะ แต่การวาดวาดจาก low ไป high high ไป low นะคะ อันนี้ก็นักลงทุนก็ยังใช้งานกันผิด หรือว่าเข้าใจผิดในสูตรแล้วก็การวาดอยู่นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแนะนำตัว Indicator Zigzag การหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา Indicator เบื้องต้นนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์ YouTube Facebook ของ efinschool นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ